สวัสดีครับ มาดูเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ปีสองสาม หลวงปู่สงฆ์ปลุกเสกบนเรือรบนะครับ เหรียญมีประสบการณ์นะครับ วันนี้มีคลื่นชิดกับคลื่นยาวนะครับ คลื่นชิดองค์ละพันห้าครับคลื่นยาวองค์ละหนึ่งพันบาทนะครับ เหรียญสภาพสวย ถ้าสนใจคอมเมนต์ไว้นะครับ หรือโทรเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ถ้าเหรียญยังยังยังอยู่นะ ไม่หมดก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครรับชมทาง YouTube ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ นี่ครับ ผิวประหลอดเลย นี่ครับ คลื่นชิด ท้ายชิด หัวต้องชิดด้วยนะครับผม ครับ นี่คลื่นชิดบล็อกนิยมสุดนะครับ มีสามบล็อกนะครับผม มีคลื่นชิด บล็อกนิยมสุด แล้วก็คลื่นยาว แล้วก็อ่า แล้วก็เขตไม่มีรอครับผม อ่า นี่ครับ มีบล็อกเสริมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มีอยู่เหรียญนึง บล็อกเสริมนี่ไม่ทันหลวงปู่สงฆ์ปลุกเสกนะครับ แล้วนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกเสริมนะครับผม นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ บล็อกเสริม จะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นี่บล็อกเสริมแบบนี้เรียกว่าบล็อกเสริม ไม่ทันนะครับ ออกประมาณปี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ สี่หก ประมาณนี้ครับผม แต่ไม่ทันหลวงปู่สงฆ์ปลุกเสกนะครับ บล็อกเสริม นี่ครับ มีกระไหล่ทองครับผม นี่กระไหล่ทองขึ้นยาว ถ้าถ้ากระไหล่ทองจะแพงกว่านะครับ กระไหล่ทองจะองค์ละพันสี่ครับ เหรียญปีลึกนะครับ เก็บได้ หลวงปู่สงฆ์ปลุกเสกบนเรือรบนะครับ สภาพสวยทุกเหรียญครับผม นี่ครับ อย่างนี้ขึ้นชิด ชิดกับ ขึ้นชิด หัวชิด ท้ายชิด นี่ครับ อย่างนี้ได้ขึ้น อย่างนี้ขึ้นยาว นี่ครับ นี่ขึ้นยาว ขึ้นไม่ถึงเนี่ย ครับ อันนี้ขึ้นยาว เห็นไหม ขึ้น อันนี้ขึ้นยาวนะครับ ครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับผม ไปก่อนนะครับ